สวัสดีจ้า มื้อนี้สิไปทำงานต่ออีกค่ะ มื้อนี้ไปรับจ๊อบเนาะขายไข่ เวลาย่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็ให้ไปขายให้เนาะค่ะ สองมื้อเด้อค่ะ สองมื้อ เพิ่นจ้างไปขายไข่อยู่สองมื้อ เตรียมตัวสิไปขายไข่พี่น้อง ไปซื้อซอยเด้อไผอยู่แถวนี้ ซื้ออยู่ตลาดนัดเด้อจ้า ไปรับลูกก็บ่ไปมื้อนี้ ไปรับลูกเลยเด้อพ่มจ้ะ ไปจะลงแล้วถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วก็แต่งตัวไปขายไข่ค่ะ งานเสริมเฮาจ้า หวีผมหวีหยิก เพื่อว่าสิลงไปขายไข่เนาะพี่น้อง เพิ่นไปเที่ยว ย่าเพิ่นไปเที่ยว ย่าไปเที่ยว ก็ให้ไปโทรหา โทรมาหาให้ไปขายให้สองมื้อค่ะ ปกติเพิ่นไป เลาไปเที่ยวยามใด เราก็สิได้ไปขายเนาะ ปีใหม่ ไปหยุดช่วงปีใหม่เป็นช่วง ช่วงเทศกาลเด้อพี่น้อง แล้วก็สิไปขายให้เพิ่นนานนานทีหนึ่ง เพิ่นให้ไปขายให้เนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปตอนนี้เราก็สิให้พ่อน้ำตาลไปรับลูกเด้อ เพราะว่าเวลาไปขายไข่แล้วลงบ่ายสองเนาะ ลงบ่ายสองแล้วก็บ่มี มีเวลาสิไปรับ จั่งซี้จึงเฮ็ดงานคนละกะนะคะพี่ เราสิเฮ็ดงานช่วงตีสอง ตีหนึ่ง ตีสอง หรือตีสอง ตีสาม กลางวันเราก็เลิก เพื่อว่าสิได้ไปรับสแตมป์น้ำตาลยามมื้อเช้าพ่อเพิ่นก็ไปส่ง เปลี่ยนกะกันจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ก็ส่ำเพิ่นใหญ่เองไปเองมาเองเป็นเนาะ ไปเองไปได้มาได้เองก็สิสบายอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นสิได้ไปเอง เทอมหน้าน้ำตาลอยู่ ม. หนึ่ง อาจสิจ้างรถเอา มันไกลเราไปรับบ่ได้ดอก จักสิไปตกไสก็ยังบ่รู้ จักสิได้เรียนต่อหรือบ่ก็ยังบ่รู้พี่น้องเอ้ย แล้วแต่บุญวาสนาพาไป เพิ่นพาไปให้เรียนก็ได้เรียน เพิ่นพาให้หยุดก็หยุด ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ที่ว่าเราสิไปได้บ่หรือบ่ได้ เรียบร้อยฮะ ยามมื้อเช้าบ่ค่อยมีเวลาทาหน้าทาตาดอก ตื่นขึ้นมาก็พู้ ยังคานี่ก็ไปเด้อ ยังมื้อเช้าก็ไปเด้อ เวลามัน เวลาเรานอนมันน้อยเนาะ ก็เลยฟ้าวแบบ ตื่นสายสายแต่ไปไวไว ตื่นมาก็เฮ็ดบุบวับแล้วก็ฟ้าวไป แต่นี่ยังว่าเออ มันสิบ่ค่อยอ่อนเพลียแหน่ ก็มีเวลาทาหน้าทาตาแหน่นำหมู่แหน่หน่อยหนึ่ง สิเป็นคนมักทาอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่ค่อยได้ทาดอก ทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน เมื่อไหร่จะรวยก็ยังไม่รู้ แต่ถ้าจะรวยเร็วๆก็คือต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็หางานเฮ็ดงานกินไปวันๆเด้อ ให้ลูกกินไปวันๆนะคะ ไผมีลูกก็สิรู้อยู่ดอกสองสามพู้น ไม่มีเก็บ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านไข่ ตอนนี้กะ บ่ายสองโมงเก้า เท่าไหร่วะเก้านาทีอะจ้ะพี่น้องเลยเวลาแล้วเผาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องไป อ่า ไปเจอกันอยู่ร้านไข่เด้อจ้ะ เตรียมไปซื้อซอยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหาเสื้อผ้าต่อ ไปซื้อซอยกันแน่จ้า เดี๋ยวนี้เล่นโทรศัพท์หลายพี่น้องเอ้ยจนแบบแนมบ่ค่อยเห็นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งโทรศัพท์หลายเนาะสิเป็นซุปเปอร์ YouTube ก็ดิเขาเอิ้นอิหยังแหละข้อยเอิ้นบ่เป็นคือเขาเด้อพี่น้อง เตรียม เตรียมพร้อมแล้วก็ไปอะพี่น้อง จักหน่อยย้านเลาสิโทรมาว่ากงถึงไหนแล้วว่าตั้งแต่สิออกจากห้องพี่น้อง แต่ถ้าเพิ่นออกจากห้องน้ำก่อนห้องบ่ได้ดอก เพราะว่า อ่า เวลาเรา มันมีหลายแหน่เนาะเพิ่นเลาโทรมาเราก็ไปเลย เพราะว่าเราก็เป็นคนขยันแหน่ แน่เห็นบ่ล่ะเว้าไปเว้ามาก็ญ้องตัวเองเนาะ คันเราบ่ญ้องตัวเองก็ไผสิญ้องให้ได้ เราก็ขยันน่ะดีเนาะ <laughs> ว่าแต่มีหม้องใดรับจ๊อบเราอันไหนเราพอเฮ็ดได้หรือว่ามันบ่ตรงกับเวลาที่ว่าเราสิไปรับลูกหรือว่านั่น บ่ตรงเวลากับ แบบ งานของเราอีกแบบหนึ่งเนาะคล้ายๆว่าเอออยู่กับลูกไปรับลูกคันมีเราก็ไปได้เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ข้าแต่ก่อนก็ปอกมันเนาะ หาเวลาว่างๆไปรับจ๊อบไล่ตลอดเวลาอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ ก็บ่ค่อยได้ไป บ่มีงานบ่มีแต่ข้าแต่ก่อนน้องเพิ่นไปเนาะเฮาก็เลยเวลา น้องสาวเพิ่นเฮ็ดงานปอกมันคันงานหลายออเดอร์หลายเพิ่นก็โทรมาให้ไปปอกเนาะเฮาก็ไปปอก กิโลเป็นกิโลเอากิโลละบาทห้าสิบเดี๋ยวนี้ มันแก้วนะพี่น้อง เดี๋ยวก็ ช่วงนึงเฮาก็ไปห่อข้าวต้มเนาะ ห่อข้าวต้มปิ้งค่ะข้าวข้าวต้มปิ้งหั้นนะพี่น้องเขาเอาไปเพิ่นเอาไปปิ้งห่อละสิบบาทสิบบาทเฮาก็ไปเฮ็ดมาแล้วเทื่อนึง เฮ็ดเบิดสารพัดสารเพตอนนี้ก็สิไปขายไข่เด้อพี่น้อง ไปตามอุดหนุนไปตามซอยนี่เด้ออยู่ตลาด ไปไปเจอกันอยู่ร้านได้สิไปถ่ายอยู่ร้านให้เบิ่งเนาะสองวันเด้อเพิ่นจ้างอยู่สองวัน เฮาก็ได้เฮาก็ดีใจ ได้อ่ารายได้เพิ่มอีกเพื่อว่ามาให้ลูกลูกก็จะเป็นลูกเนาะคุมื้อนี้ก็หาเพื่อลูกหาเพื่อตัวเองแหน่หาเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างหาเพื่อพ่อเพื่อแม่นำเนาะพ่อแม่บ่ค่อยให้ดอก แค่เอาตัวลูกกับอันนี้ก็ยังแทบจะให้อยู่แทบว่าทุกเดือนนั่นแหละก็บ่หลายดอกเดือนละสี่ห้าร้อย ไว้ให้เพิ่นซื้อนั่นซื้อนี่กินเนาะ บางทีก็ให้ห้าร้อยคันว่าเออมันเหลือแหน่เราก็ให้อยู่พันหนึ่งคันว่าเพิ่นบ่สะดวกสบายเราจั่งค่อยให้แหน่เนาะ แต่ว่าให้ได้เดือนไปจ่ายค่าฟืนค่าไฟก็เดือนละสี่ห้าร้อยพี่น้องเอ้ย ส่ำเราช่วยได้หั้นแหละ ถ้าแท้จริงก็อยากให้หลายๆหั้นแหละเนาะ อยากให้แม่เดือนละหลายๆหั้นแหละแต่ว่าเราก็ยังบ่มีเนาะพี่น้อง เราก็บ่มี เราก็ให้ได้ส่ำเราให้ได้เรายังอยากให้หลายๆเนาะ อยากให้เดือนละหมื่นสองหมื่นพู้นแหละ คันเป็นไปได้แค่ตัวเองก็ยังบ่มีเดือนละหมื่นสองหมื่นยังบ่เหลือ โอ๊ย พอแล้วเด้อพี่น้องเราได้ไข่แล้วเนาะตอนนี้เรากำลังเปิดร้านอยู่ เปิดร้านกันจ้า อึ๊บ ที่ ให้เปลี่ยนถุงขายได้ เลย โอเค เอามาขายไข่เนาะพี่น้อง ย่าเราไปเที่ยวเขาก็มาขายกำลังเปิดร้านอยู่ อันนี้เบอร์ ร้านมันแคบพี่น้องเอ้ย ข้าวแดง เรียกมันเบอร์แม่เลย เบอร์สี่ บ้านเบอร์สี่ มัดมัดแล้วก็ดึงเรียกพี่น้องเลย อันนี้ก็สิประมาณอยู่ห้าสิบบาทเนาะ ประมาณห้าสิบบาทเด้อ เพิ่นลืมใส่บัตรป้ายเมียนปกติเราสิใส่ป้ายเมียนเด้ แต่ว่าเราก็เดาเอาประมาณห้าสิบอันนี้ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งในนั้นนะ ที่เราเขียนไว้เนาะพี่น้อง หอมหอม เงินก็อยากไล่ ร่างกายก็อยากพัก ว้ายพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้ นั่งซื่อๆก็บ่ได้เงิน เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายก็เมื่อย มันสิเรา เงินทอนเพิ่นให้เราไว้เนาะ ใส่ได้บ่น้อ ใบของว่างอยู่นี่เอง สี่สามห้าสิบ ห้าสิบบาทได้ซื้อแล้ว เบอร์นี่ห้าสิบบาท โอ้ย แตก ไปมาแตกลงบันได เดี๋ยวจัดร้านก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวสุดท้ายเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้เด้งก่อนเด้งก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา ใส่ไข่จ้า ใส่สาหร่าย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อน ใส่ไข่ เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ผิดผิด เบอร์หนึ่งค่ะหนึ่ง สอง สาม เบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม เบอร์ศูนย์ สาม เบอร์สอง สอง เบอร์ เบอร์หนึ่ง ห้า ไม่ใช่ ผิดค่ะ ใส่ถุงผิด ใส่ถุงผิดค่ะพี่น้อง ใส่ไหมใส่ไหม ผิดพลาดประการใดต้องใส่ใหม่ สองสี่หก แปดสองสี่หกแปด เก้า สองสี่ สองสี่หก นับกะสองสี่หกแปดสิบ สิบลูกสิบลูก เด้งงานเด้งงานเด้งงาน เด้งงานเด้งงานจ้ะอู้ เด้งหลายจนเขียนผิดเนาะ ดึงงานหลายก็เขียนผิดจ้า หกสิบบาทวางเลยหนึ่งถุง เบอร์สอง สอง สี่ ห้า หนึ่งสองสาม สองสี่หก สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เกือบแตก เกือบแตก จัดร้านเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเริ่มมานั่งขายกัน นั่งท่าลูกค้ามาจ้ะพี่น้อง นั่งท่าลูกค้า กระดง ร้านก็สิอ้อมเมียนสิเบิดลมบ่สอดบ่หยังเขาดอก นั่ง นั่งเล่นไปนำ อ่า ใส่ไข่ไปนำเนาะจ้ะ ขายเงียบ ย่าเลาบ่ใส่คนละครึ่งเนาะ เพิ่นไป อ่า เพิ่นก็ไปซื้อแต่คนละครึ่งพู้นหลายพี่น้องเอ้ย สองสี่ ห้า ตะกอน ห้า หก เจ็ดตะกอนขายดีดีพี่น้องเลย มือหนึ่งหกเจ็ดพันตกมาขายเลย มันมีอยากซี่พี่ยาก สองสี่หก แปดเก้าเอา เก้าลูกละ สองสี่หกแปดเก้าสิบไปจัดไปจ้ะ โอ้ยแตกแตกแตกอะไร ว้าวปวดคอ ปวดเส้นปวดเอ็น ปวดเส้น ก็นั่งใส่ไข่ไปนำเนาะ ถ้าลูกค้าซ้ำลูกค้ามา ใน โลหกสิบบาทไม่ยานขายได้สองถุง ไม่ได้เบิดเฮาก็ใส่ไข่เติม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  ราคาแต่ก่อนใส่จนบ่ทันพี่น้องเว้ย ราคาแต่ก่อนใส่จนบ่ทัน จนบ่ได้กินข้าว เดี๋ยวนี้นั่งนั่งท่าลูกค้า นั่งท่าลูกค้ามาซื้อซอยเด้อพี่น้องเขาอยู่แถวนี้สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สิบ หกสิบบาทได้ไหมพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาสนิทไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้อง